โอ้ย โอ้ โอ้ ย โอ้ โอ้ บัดนี้บุญเอ้ยบุญ เพิ่นว่าบุญปางกี่พลามีได้สร้างก่อ ได้เฮ็ดบุญนำแม่ ได้เฮ็ดบุญนำพ่อบุญลายน้อยทรงอยู่ มาสู่ขึ้นเฮย แล้วรับเอาเอ้ยเด้อละน้อ เอ้ย โอ้ โอ้ยน้อ เอ้ยนาโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยละนาง บัดนี้ว่าโอ้หนอ สุดสุสังลาภติปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมมีปัญญากาสุมสถาพวกหอยใหญ่ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลที่มาร่วมเจ้าห่วมงาน แขกตั้งไก่ไทยต่างบ้านได้มาร่วมกองบุญนี้แล้ว สละทุนปัจจัยหวังต่อไปบัดท้ายซอย สาธามีหลายร้อยรวมน้ำใจให้เป็นหนึ่ง ดึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้เพิ่นผู้ตาย ตลอดน้องเอ้ยอ้ายสุมหมู่โลกลานเลน มีพระสงฆ์องค์เด่นแผ่เมตตาเดือถึงเจ้า มีทั้งงานเขาของกินและศีลต่อ โอ้ยมีเสื้อผ้าอาภรณ์ทั้งเครื่องกินเครื่องใส่กระเตรียมไว้คู่สู่แนว ปราสาทเพิงยอดแก้วหออาจหลังสูง มีลิงไล่กายกันพันเกี่ยวเลี้ยวดูเลวมางามตาเอานี้ถึงว่าละแล้วบัดนี้สิลองเอินนกเฮียคาน ก่อนผู้ข้าสิได้เฮียกเอินดวงวิญญาณ นี่คือขันมาลาปองผูกทองเขียนไต ผู้ข้าขอขมาไว้อย่าเคืองใจเอาโทษอย่าได้โกรธผู้ข้ายามขานเอิญเอิญให้ดูนมา ว่าสาธุสาธุเด้อ โอ้ย โอ้ ยสาธุเด้อ แดนจ้าตุ่มทั้งหาพญายมรักษาดาน ให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณมาเอาบุญมือนี่อย่าจำโซดอกใสตวน บัดนี้แล้วยังบ่ถึงบ่อนม่วนเลยสิกาววอนขาน เอิ้นเอาดวงวิญญาณพ่อผู้ตายแม่ผู้ตายนอไปแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณแก้วได้ยินเสียงลูกเอิ้นใส โอ้ยสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลได้ยินเอิ้นในด่วนมา พวกลูกหลานได้แต่งบุญไว้ตาให้มารับไปนำมีของหวานของข้าวหมากผู้นอปูนเขียว มีของกินของใส่เพปลาไหลผาสะลอง อีแม่เอ๋ยมีของกินของใส่เพสบายพร้อมสินมีพวกลูกหลานอยู่พี่ทำบุญให้มันทรงหา ดวงวิญญาณยังบ่ถึงสันฟ้าลงอยู่ป่าเขาเขียวบ่แม่เอ้ยบ่พอเอ้ย สามสิบสองดวงวิญญาณอยู่น้ำนาน้ำเขาอยู่ถึงภูถึงดอนในดวนมาได้ยินเอิญ เจ้าอย่าเปิ้นไปน้ำจุ่มนั่งเป็นซุม นั่งเป็นซุมเที่ยวหมากอ่อน โอ้ยพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่ มาไว้ไว้แน่ถอนมาไว้ไว้แน่ถอนมาเอาไว้เจ้าส่วนบุญ หรือเจ้ามัวตั้งแต่บุญบ่ยินกูกเสียงขานบ่พอเอ้ยก็เลยวานพญาผมส่งข่าวไปโนหาเจ้า บอกให้เขาไขอาทางประตูเปิดปองให้เห็นทางของ น้องสองข้างปองสีเดิน ให้ได้ยินกูกอื่นมารับเอากองบุญแน่ตอน ยาสุนอนหลับไหลปัดประตูเพิ่นไขอา คอยสูมนางฟ้ามาจูงแขนเจ้านั้น เออ ยแล โอ้ยมาถึงบอนแปนแปนขอให้เพิ่นนั้นสี่ทางให้ยาสุลง อีพ่อเอ๋ย อีแม่เอ๋ยขันมาหอดหัวให้ยาไปสนปากขาเด้อพ่อเอ๋ย ขันมาหอดหัวนา ยาไปสนปากเขา ขันมาหอดหัวเล่ายาสุลีสนกายซุ่มลูกยิงลูกสายซุ่มโมโลนหลานเหลนเจ้านั่งรออยู่ทางกี่ หรือผีเฮือนบ่ไข่อาทางประตูเปิดปองก็เลยห้องเฮียกเอิญในผีบ้านนั้นเปิดไข่ เจ้าอย่าได้ปิดปองทางเขียวให้เพิ่นมาเอาบุญรับกุศลในวันนี้ อีพ่อเอ๋ย อีแม่เอ๋ยเจ้าอย่าหนีไปลีทางไก่เอ๋ย ทางไก่เอ๋ยคน สา โอ้ยอยู่หวายไปนาให้มาสามมือนี่มากินข้าวเจ้าบายป่า กับทั้งตอนสิ้นโคนลูกได้แต่งสรรหา มาพอมา มาเบมาให้มากินรับกุศลไปนำพอ เจ้าอย่าซ้อมขันดูสิ่งเวลาการสิเบิดก่อน โอ้ยพ่อเอ๋ยพ่อ แม่เอ๋ยแม่มาไว้ไว้แน่ถอนมาไว้ไว้แน่ถอนเวลาจอเจ้าหมอจวน ฟังเสียงมงมงของเทือที่หนึ่งนั้นดังมา เป็นสัญญาเสียงเตือนบอกให้ดวงวิญญาณหู เทือที่สอง พญายมเห็นพร้อมทางพระภูมิอื่นมาบอกนี่คือบุญส่วนเจ้าลูกหลานสร้างเป็นแต่งนำบัดที่ซ้ำเสียงคล้องมองเม่นที่สาม ขอให้องค์พระอินทามารับดวงวิญญาณเจ้า ขึ้นเมื่อเนาเมืองป่ากับกองบุญที่ได้ แต่ โอ้ยถึงยามเศร้าถึงยามแลงให้มีคนอยู่ข้างขัวสายเม่นแกงวี รับกองบุญไปมือนี้เจ้าอย่าห่วงพะวงหลังดื้อพอเด้อเออเด้อแม่เด้อเจ้าอย่ามัวมาคิดห่วงลูกหลานอยู่ทางพี แดนสุขาวดีพรหมจารีสันสวรรค์ภูมิสันทีเส นั่นบ่แม่นเมืองผีเมืองนรกกะบ่ใช่เป็นเมืองฟ้าเดินวิมาน สิกินทานก็ได้อาหารทิพย์ก็มีหลาย มีหญิงชายปนกันดังเมืองของเฮานี้ แดนสุขาวดีพรหมจารีสันสวรรค์พรหมยมมาโลกบ่มีทุกโศกเศร้าแหลงเศร้าอยู่สะเทียน บ่แม่นเฮือนหรือบ้านวิมานทองคือหออาจ แล้วพ่อเอ๋ยพ่อสะอาดตาขันเทเท วิมานแก้ว แม่นทิพทองกองบุญเจ้า ได้รับเอาโอ้ยเด้ น้อง โอ้ยโอ้โอ้ยน้องเอ้ยนาโอ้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  โอ้ยละนาง